มาครับ คลิปนี้อยู่กับฮีโร่ที่ติด meta ที เอส เกือบทุกซีซั่นอย่างแก๊กนะครับ ซึ่งหลายคนนี่ปรามาสแก๊กไว้เยอะว่า rank สูงนี่แก๊กเล่นไม่ได้อ่าแก๊กเล่นไม่ได้ เขาแก้เป็นอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอบวกก่อน <laughs> ขอบวกก่อน อ้าวแล้วหมดอะไรงี้ เรียบร้อยครับ โอ้โห ulti โคตรทรงพลังเลย เอามาต่อที่แก๊กนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ย rank สูงเนี่ยแก๊กมันเล่นไม่ค่อยได้หรอกเขาแก้เป็นแต่เอาจริงเนี่ย ถ้า rank สูงขึ้น คนเล่นแก๊กก็จะเล่นเก่งตามไปด้วยอ่า และนี่ซีซั่นที่แล้วนี่ผมเพิ่งโซโล่ขึ้นกอเลียนะครับ เพราะงั้นฝีมือการเล่นแก๊กน่าจะยังดีอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความทรงพลังของแก๊กในเกมนี้กันนะครับ บอกเลยว่า โหดโหด <laughs> ในเกมนี้นี่น้องซินดี้นี่มาเล่น carry ให้นะครับ น้องซินดี้จากเพจซินดี้เก้าเก้านะครับ แต่ก่อนเคยไต่กอร่วมกันอยู่นะครับ จะเล่นแก๊กได้ดีก็ต้องแบบมีตัวจ่าย damage ที่ดีด้วยนะครับอ่า น้องซินดี้ไว้ใจได้เสมอ และตรงนี้ให้ดูเทคนิคนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าผมซื้อของ sup ช้านะอ่าผมมีตังค์ซื้อแต่ผมซื้อช้านะ ทำไมต้องซื้อช้า เพราะว่าเราจะได้ใช้ของ sup ครั้งแรกมีประสิทธิภาพที่สุด อ่าตะกี้ซินดี้ low ใช่ป่ะ เราซื้อ sup คิวมาได้คิวคิวเสร็จปุ๊บซินดี้ได้สวนเลย อ่า นี่คือเทคนิคนะครับ ซื้อของ sup เร็วไปก็ไม่ดี มาถึงปุ๊บมีตังค์ดองตังไว้แล้วค่อยซื้อ ดูตามสถานการณ์ ถ้าบอกว่าจังหวะนี้เราแบบเขาแบบสมมติสมมติเทนจะมาปิดเงี้ย ผมกดซื้อ sup ล้าง เทนก็ถ่ายไม่ได้ถูกไหม อ่า มันจะแบบว่าการใช้ของ sup ครั้งแรกเนี่ย ต้องใช้ให้แบบว่าได้ใช้เลย จะใช้เป็นคิวก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ นี่เป็นเทคนิคนะ อ่า แล้วก็เทคนิคอย่างที่สองนะครับ ในตอนแรกเนี่ยที่จะเห็นได้ว่าผมพยายามที่จะออก sup ล้างใช่ไหมครับ ก็คือดูก่อนว่าทางเทนอ่ะเขามี Impact มากน้อยแค่ไหน ยิ่งโดยเฉพาะต้นเกมเนี่ย ที่แบบว่าเรามี skill ครบอย่างเช่นมี flicker มีไถอะไรเงี้ย คือเป็นช่วงที่อันตรายไง แต่ว่าพอสถานการณ์มันผ่านไปปุ๊บเนี่ย เราเห็นได้ว่าทีมเราเนี่ยเริ่มเป็นเกมนำแหละ พอเรารู้ว่าเกมเรานำปุ๊บ ออก sup heal เลยเล่นต่อเนื่องเลยนะครับ คาฟนี่จะได้เล่นเยอะหน่อย เพราะว่าคาฟนี่นี่มันเป็นตัวที่ไหลได้นะครับ แต่เทนนี่หมด skill แล้วนะครับ อยากดึงหนึ่งเลย อ่า ดึงมาลดเลือดเขาเลย ยิ่งถ้าโรมยืนไม่อยู่เนี่ย เรายิ่งได้ง่ายนะครับ ตัวเลนโวยเลย <laughs> แต่ดีซีดีเราไล่มาครับ อยากจากใครครับ เรียบร้อย โอ้ เอ็นดอกกำหมัดแล้วตอนนี้ แล้วก็การเล่นแก๊กที่ทำให้มี Impact ที่สุดนะครับ ก็คือการบุกต่อเนื่องนะครับ ซึ่งถ้าหากเราบุกต่อเนื่องได้เนี่ย เขาจะล้างไม่ทัน อ่า เขาจะมีล้างแล้วเขาใช้ไม่ทัน แต่ว่าถ้าหากเราเล่นๆแล้วหยุดๆเนี่ย อันนี้เขาจะมีล้างมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ากดได้คือกดเลย ตรงกลางคิวไม่มีนะครับ ต่อเลนบนนะครับ คอยยืนโซนด้วย ulti เรามีนะ อ่าแต่ว่าดันไปเจอเฟนิกซ์ครับ ถ้าเจอตัวอื่นก็อาจจะได้ดึงและดูดนะ อ่ะแล้วก็ต่อไปตรงนี้เลนว่างอยู่ใช่ไหมครับ ก็มีให้เลือกระหว่าง dark แล้วก็ดูตรงกลางครับ ตรงกลาง creep จะชน พา carry ไปหาตังค์ก่อน รับเลนก่อนค่อยเอา object นะครับ เฮ้ย นี่พี่ต้องแพ้ก่อนนะเนี่ย <laughs> ก็เกินไป อ่าต่อเลนล่างครับ ดึงช้าๆดึงช้าๆเพราะว่าคนที่อยู่ดีโดนไล่มานี่เขาตกใจครับ เขาต้องจ่าย skill เยอะกว่าเรา อ่าเก็บดึงช้าๆไว้ เพราะว่าถ้าหากเราดึงพลาดปุ๊บเนี่ยเราจะโดนเขาสวน เราวิ่งเปิดเขาก่อนนี่ ยังไงเขาต้องอ่าเขาเรียกว่าไงนะเขาก็ต้องแบบตกใจมากกว่าเราอยู่แล้ว เราเล่นเขาเนี่ยเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมกัน เอฟเฟนิก ทีมนู้นนี่ เหมือนไม่มีล้างนะ <laughs> เหมือนไม่มีล้างกันนะ เล่นกันบุกเรื่อยๆครับ ตอนนี้ creep จะชนนะครับ ตัวเลนอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วลอกก็เปลี่ยนไปทางซ้ายซินดี้ออกขวา โซนซ้ายไปนะ ดู carry ด้วยนะครับ ดู carry ด้วยนะ อันนี้เทนพลาด <laughs> เรียบร้อยครับผม เล่น gank นี่มักจะมีปัญหาในเรื่องของการเล่นคู่นะครับ ให้ดูว่าคนไหนรวยที่สุดในทีมนะจะเล่นคู่กับคนนั้นนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยน้องซินดี้ที่รวยที่สุดในทีมเนี่ยเราก็พยายามเล่นกับเขานะ แล้วก็คอยโฟกัสที่ช่วยเขาจ่าย damage ได้เยอะที่สุดนะ แล้วก็สร้อยเขียวนี้ออกบางเกมนะครับ ถ้าเกมไหนเกมนำเล่นเลย มันจะได้แบบบุกต่อเนื่องมากขึ้น ได้ลด cooldown ได้ เออลองนี่กัดฟันไปเคลียร์ creep ส่งนะครับ โอ้ซินดี้ แล้วก็เคล็ดลับอย่างหนึ่งของการเล่นแกนนะครับ นั่นคือการดึง auto นะครับ ตั้งค่าอันที่สองนะครับ ตั้งค่าอันที่สองนะครับ ในช่วงจังหวะที่แบบว่า เราคิดว่าน่าจะดึงได้แน่ๆอย่างตะเกียเทนเขาเสียแล้วใช่ป่ะ แล้วอยู่ใกล้เราด้วย กดเลย กดสองย้ำๆ จบเลย อืม ล็อกให้ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวที่เล่นแล้วทรงพลังมาก อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การเดินเกมนะครับ ถ้าบอกว่าเรากดได้ปุ๊บก็กดแบบมันเดียวจบเลย น่ากลัวไหมอ่า ดึงทีตายนะครับ ขนาดโรมยังแหยงเลยนะครับ แต่มันก็จะแบบมีพวกเกมทรงๆก็มีนะครับ เกมทรงๆก็มี อันนั้นก็เดี๋ยวไว้ว่าในคลิปอื่นแล้วกัน อันนี้ก็เป็นช่วงเกมไหล คือถ้าแบบเกมมันนำอ่ะ เราก็ต้องทำให้มันเล่นแบบเกมนำอ่ะ แล้วก็บุกเข้าไปบุกเข้าไปนะครับ ซึ่งหลายๆคนเล่นเล่นโรมอาจจะแบบว่าเล่นเกมนำไม่เก่ง อย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่า เอ้ย เล่นเกมนำยังไงให้เหมือนเกมตามนั่นนะครับ คือโรมจะมี impact มากนะในเรื่องของการเล่นเกมนำนะครับ มีจังหวะปุ๊บก็พา carry ไปฟาร์มไปหาตังค์ไปเปิด fight นะครับ ประมาณนี้ อ่ะตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ไปแชทได้เลยนะครับ หรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับ คือผมอยากได้เฉพาะคนที่ดูคลิปจบจริงๆนะครับ อ่าเพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!